เต้านมหนึ่งในโรคมะเร็งที่ผู้หญิงต้องพึงระวังไว้ เพราะเราอาจมีความเสี่ยงโรคนี้อยู่เมื่อใดก็ได้ มะเร็งเต้านมเป็นโรคที่เราได้ยินมานาน ได้ฟังมาบ่อย และเป็นโรคใกล้ตัวผู้หญิง ซึ่งปัจจุบันพบว่าเป็นมะเร็งร้ายอันดับหนึ่งที่พบในผู้หญิงทั่วโลก จากข้อมูลพบว่าประเทศไทยในเขตกรุงเทพมหานคร และจังหวัดระยอง เป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมสูงสุด จากอุบัติการณ์พบการเกิดโรคมะเร็งเต้านมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของมะเร็งในหญิงไทย โดยคิดเป็น 28.6 คน ต่อประชากร 100,000 คน มีอัตราการเสียชีวิตและการเกิดโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมะเร็งชนิดนี้นอกจากสามารถพบได้ในเพศหญิงแล้ว ในเพศชายแม้ความเป็นไปได้จะน้อยนิด แต่ก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้เช่นกัน
หนึ่งโรคนะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนค่ะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญแล้วก็รู้สึกหวาดกลัวนะคะนั่นคือเรื่องราวของโรคมะเร็งค่ะรวมไปถึงนะคะในกลุ่มของผู้หญิงค่ะน่าเป็นห่วงมากๆกับโรคมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นจากการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นจากกรรมพันธุ์หรือจากสาเหตุใดๆนะคะก็เป็นหนึ่งโรคที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะแต่เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่ทราบนะคะว่ามะเร็งเต้านมอาจจะเกิดขึ้นกับเพศชายได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะมะเร็งเต้านมเนี่ยนะคะสำหรับผู้หญิงค่ะจากสถาบันสถิติของสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะคุณกู้ไก่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยร้อยละ37ของมะเร็งทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะคะก็คือถือว่าเยอะมากแล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยสูงเป็นอันดับ2รองจากมะเร็งที่ปอดค่ะเพราะว่าดังนั้นเนี่ยการที่เราเจอมะเร็งตั้งแต่ระยะแรกๆนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้การรักษาเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โอกาสที่จะหายขาดเนี่ยก็มากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกันด้วยนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่4กุมภาพันธ์ค่ะก็เป็นวันมะเร็งโลกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
World Cancer Day ค่ะซึ่งเป็นวันที่เราจะมาต้องบอกว่าตระหนักถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะตระหนักถึงการเป็นมะเร็งจริงๆแล้วต้องบอกเลยนะคะว่ามะเร็งเนี่ยคืออย่างที่อาจารย์บอกยิ่งรู้เร็ว
ยิ่งมีโอกาสที่จะรักษาได้หายนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็เลยเลือกวันที่มะเร็งนะคะที่เป็นมะเร็งที่เจอได้บ่อยนะคะในคุณผู้หญิงมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะนั่นคืออาจารย์นายแพทย์มนชัยค่ะลีสมบัติไพบูลย์นะคะสาขาวิชาศัลยศาสตร์เต้านมและต่อมไร้ท่อนะคะภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
นายแพทย์มนชัย ลีสมบัติไพบูลย์นะครับตำแหน่งอาจารย์แพทย์หน่วยศัลยศาสตร์เต้านมและต่อมไร้ท่อภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ สาเหตุจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้โดยตรงนี้ว่าสาเหตุเนี่ยเรายังไม่ทราบแต่ว่าจะเป็นลักษณะ ของปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมซะมากกว่านะครับ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงของการเกิดเป็นมะเร็งเต้านมเลยอย่างแรกนี่ก็คือการ ที่เป็นเพศหญิงนี่แหละครับ การที่เราเกิดมาเป็นเพศหญิงเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าผู้ชายโดยคร่าวๆประมาณ100 เท่านะครับถัดมาก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้นเรามักจะไม่ค่อยพบมะเร็งเต้านมในคนที่อายุน้อยกว่า 20 แต่ว่าอุบัติการของมะเร็งเต้านมก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุที่เพิ่มขึ้นสาเหตุหรือปัจจัยอย่างอื่นนะครับก็อย่างเช่นปัจจัยที่เกี่ยวกับในแง่ของการเจริญพันธุ์ การมีบุตรนะครับอายุของการมีบุตรคนแรกนะครับหรือว่าอายุของการเริ่มต้นมีประจำเดือนนะครับ รวมถึงอายุที่เริ่มหมดประจำเดือนนะครับอย่างอื่นก็เช่นการทาน ยาคุมกำเนิดหรือการรับประทานยาเสริมฮอร์โมนในช่วงที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือวัยทองไปแล้วนะครับปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นก็อย่างเช่น การ ได้รับ การฉายแสงรังสีรักษานะครับในวัยเด็กนะครับ การดื่มสุราครับอันนี้เป็นต้นครับ ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมเมื่อเราย้อนกลับมาถามดูนะครับว่าอาการอะไรที่เป็นอาการนำทำให้คนไข้มาตรวจ พบแพทย์นะครับ พบว่าอาการสำคัญที่นำมาส่วนใหญ่ก็คือมาด้วยคลำพบก้อนที่เต้านมนะครับถัดลงมาก็คืออาจจะมีเต้านมที่ เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้หรือว่ามีผิวหนังที่เปลี่ยนไปขนาดเต้านมที่เปลี่ยนแปลงไป มีน้ำออกจากหัวนมนะครับหรือว่ามีสีของหัวนมที่เปลี่ยนแปลงไป สำหรับอาการปวดที่คนไข้ส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญหรือกลัวนะครับเรากลับพบว่ามันเป็นเพียงอาการร่วมส่วนหนึ่งที่มาพร้อมกับก้อนนะครับโดยอาการปวดโดยส่วนตัวโดยลำพังแล้วเนี่ย มักไม่ใช่อาการนำนะครับของการเป็นมะเร็งเต้านมอย่างที่กลัวกัน เราพบว่าอุบัติการของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยจะเพิ่มขึ้น2เท่าในทุกๆ10ปีที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยจะพบ อุบัติการนี้จะพบมากในช่วงประมาณ 45-50 ปีแต่ในระยะหลังๆเนี่ยเราก็ พบในคนที่อายุน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ คำถามส่วนใหญ่ของคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเมื่อเราได้รับการเจาะชิ้นเนื้อตรวจเนี่ยก็มักจะถามว่าอยู่ในระยะที่เท่าไหร่1 2 3 หรือ 4 นะครับแต่ผมมักจะอธิบายให้คนไข้เข้าใจคร่าวๆว่าเราจะแบ่งออกเป็น3ระยะซะมากกว่าก็คือระยะต้น ระยะลุกลามนะครับกับระยะแพร่กระจายระยะต้นก็ได้แก่การที่มีก้อนขนาดเล็กๆที่เต้านมคลำไม่พบต่อมน้ำเหลืองข้างเคียงนะครับส่วนในระยะลุกลามก็คืออาจจะมาด้วยก้อนขนาดใหญ่แตกออกมาเป็นแผลที่ผิวหนังนะครับหรือว่าคลำได้ที่ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้หรือว่าบริเวณเหนือไหปลาร้าข้างเดียวกันนะครับส่วนระยะแพร่กระจายก็คืออาจจะแพร่กระจายไปที่ส่วนอื่นที่ห่างไกลอย่างเช่นที่ปอดที่ตับนะครับที่สมองที่กระดูกนะครับ ถ้าแพร่กระจายไปที่ตำแหน่งไหนนะครับก็อาจจะทำให้มีอาการปวดอย่างเช่นที่กระดูกนะครับหรือบางรายอาจจะมาด้วยกระดูกหักนะครับหรือว่าถ้ากระจายไปในอวัยวะอื่นๆก็อาจจะทำให้อวัยวะนั้นเนี่ยสูญเสียการทำงานไปนะครับอย่างเช่นไปที่สมองนะครับอาจจะมีอาการปวดศีรษะแขนขาอ่อนแรงหรือว่ามีอาการสับสนนะครับ ผู้ชายก็สามารถพบมะเร็งเต้านมได้แต่พบในอัตราส่วนที่น้อยกว่า ผู้หญิงโดยสังเกตก็ประมาณ100 กว่าเท่านะครับ เราก็จะพบอย่างในผู้หญิงเราก็จะพบ คนเป็นประมาณ 30-40 คนต่อประชากรแสนคนนะครับแต่ในผู้ชายเนี่ยเราก็จะพบประมาณ 0.1 ในประชากรชายประมาณแสนคนนะครับ อาการจะคล้ายๆกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยการคลำพบก้อนนะครับที่เต้านมนะครับบางรายก็อาจจะคลำพบก้อนที่รักแร้ร่วมด้วย จากที่เขามีการรวบรวมเนี่ยพบว่าในประเทศไทยเนี่ยโชคดีที่ว่าเป็นประเทศที่มีมะเร็งเต้านมน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับก็ประมาณ 0.1 ต่อประชากร 100,000 คนนะครับที่รามาเองก็จะมีการพบประปรายประมาณปีละ1ราย ตรงนี้ เคยเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงและมีการเขียนเป็นหนังสือมา อยู่ในระยะหนึ่งเข้าใจว่า สืบเนื่องมาจากตัวมะเร็งเต้านมเนี่ยสามารถมีการ แพร่กระจายไปทางเดินน้ำเหลืองนะครับไปยังที่ต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณรักแร้ หรือว่าที่บริเวณเหนือไหปลาร้า ก็เข้ามาสู่แนวคิดที่ว่าการใส่ชุดชั้นในแบบมีโครงนะครับอาจจะทำให้ไปมีการทำให้น้ำเหลืองไหลเวียนไม่สะดวก ทำให้มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมขึ้นมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ อาจจะจริงเพียงบางส่วนเนื่องจากว่าคนที่มีขนาดเต้านมใหญ่เนี่ย มักจะพบในคนที่มีรูปร่างค่อนข้าง ท้วม นะครับโดยเฉพาะในคนที่อยู่ในวัยที่ หมดประจำเดือนแล้วในคนที่มีรูปร่างอ้วนเนี่ยเนื่องจากฮอร์โมนตัวเอสโตรเจนเนี่ยแทนที่จะสร้างในรังไข่เหมือนกับคนวัยก่อนมีประจำเดือนวัยก่อนหมดประจำเดือนนะครับพอเข้าสู่ระยะวัยหมดประจำเดือนหรือวัยทองเนี่ย ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะกลับมาสร้างที่ไขมันนะครับทำให้คนที่มีน้ำหนักตัวมากมีความเสี่ยง นะครับในการเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้น และเช่นเดียวกัน คนที่มีน้ำหนักตัวมากก็เหมือนกับจะมีเนื้อเต้านม ที่มากกว่าคนอื่นๆนะครับ มีครับแต่มีในกรณีที่ มีในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับแล้วก็อาจมีประเด็นของการมีพันธุกรรมบางอย่างที่ได้มาจากทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทำให้มีโอกาสในการที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้เร็วขึ้น สำหรับการทำแมมโมแกรมนะครับก็จะไปเข้าเครื่องนะครับซึ่งจะมีการบีบตัวเครื่องมือที่ทำการบีบตัวเนื้อเต้านมให้เป็นแผ่นที่ ให้มีลักษณะเป็นรูปร่างที่แบนบางกว่าในลักษณะปกติของเราและใช้รังสีเนี่ยในการผ่านตัวเต้านมไปนะครับแล้วก็ จะมีการตรวจสอบหาถึงรอยโรคที่มีความผิดปกตินะครับความแม่นยำขึ้นกับความหนาแน่นของตัวเต้านมด้วยในคนที่มีความหนาแน่นของเนื้อเต้านมมากๆอย่างในคนอายุน้อยๆเนี่ยก็อาจจะมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ในคนที่ มีอายุสักนิดนึงนะครับเนื้อเต้านมมีความหนาแน่นน้อยลงแล้วความแม่นยำก็จะสูงขึ้นซึ่งสิ่งผิดปกติที่ได้จากการทำแมมโมแกรมโดยเฉพาะร่วมกับการทำอัลตราซาวด์เราก็จะมีการ จัดแบ่งตามความเสี่ยงว่าสิ่งที่พบเห็นนั้นมีความเสี่ยงในการเป็นเนื้อร้ายมากน้อยสักเท่าไหร่รวมถึงจะมีการบอกต่อถึง การที่จะมีการวินิจฉัยต่อไปอย่างไรนะครับ อย่างที่เรียนเอาไว้ข้างต้นนะครับเราจะแบ่งออกเป็น ระยะเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นคร่าวๆ3ระยะคือระยะต้นนะครับระยะลุกลามกับระยะแพร่กระจาย ในระยะต้นกับระยะลุกลามเนี่ยเป้าหมายของการรักษาของเราคือหวังหายนะครับการรักษาเนี่ยก็จะมีการรักษาหลักคือการผ่าตัด หลังจากนั้นก็จะมีการรักษาเสริมนะครับก็คือการให้เคมีบำบัด การให้การรักษาด้วยยาต้านฮอร์โมนการให้การรักษาด้วยยาต้านแบบจำเพาะ การให้การรักษาด้วยการฉายแสงซึ่งลำดับการรักษาเนี่ย อาจจะมีการความแตกต่างกันบ้างในส่วนของระยะต้นกับระยะลุกลามนะครับแต่ถ้าเกิดคนไข้อยู่ในระยะของการแพร่กระจายและอันนี้ เป้าหมายของเราเนี่ยไม่ได้หวังหายละแต่ว่าเป้าหมายของการรักษาของเรานี่ก็คือการควบคุมโรคนะครับและการดำเนินชีวิตให้อยู่ใกล้เคียงปกติมากที่สุดซึ่งการรักษาหลักจะไม่ใช่การผ่าตัดการรักษาหลักจะเป็นการรักษาด้วยการให้ยาไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยการให้เคมีบำบัดหรือว่าการรักษาด้วยการยาใช้ยาต้านฮอร์โมนสำหรับการผ่าตัดกับการฉายแสงในกลุ่มคนไข้ที่เป็น มะเร็งเต้านมในระยะแพร่กระจายแล้วเนี่ยจะมีใช้ในบางกรณีเพื่อบรรเทาอาการ อย่างกรณีของดาราฮอลลีวูดนะครับ จริงๆแล้วตัวของดาราท่านนั้นเองเนี่ยยังไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมเพียงแต่ว่าเขามีญาติสายตรงที่ใกล้ชิดคือคุณแม่และน้าเป็นมะเร็งเต้านมนะครับตรงนี้ก็เลยนำไปสู่กันว่าการที่มีญาติหลายๆท่านนะครับโดยที่เป็นญาติสายตรงเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นในคนที่อายุไม่มากเราก็จะทำให้มีความสงสัยว่าในครอบครัวนี้เนี่ยมีพันธุกรรมอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า ซึ่งก็ได้มีการตรวจหาพันธุกรรมนี้ในคนที่เป็นคือทางคุณแม่และคุณน้าซึ่งพบว่าทั้งสองรายเนี่ย มีพันธุกรรมที่ผิดปกติอยู่นะครับซึ่งก็มีโอกาสที่ดาราคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นญาติสายตรงจะได้พันธุกรรมที่ผิดปกตินี้มา ก็เลยมาตรวจที่ดาราคนนี้ที่ยังไม่เป็นมะเร็งเต้านมก็พบว่าตัวดาราคนนี้ได้รับการถ่ายทอดใน หน่วยพันธุกรรมที่ผิดปกตินี้มาด้วยซึ่งมีการทำนายต่อหลังจากนี้ว่าการที่ได้รับ ยีนหรือว่าหน่วยพันธุกรรมที่ผิดปกตินี้มาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งเต้านมได้นะครับตลอดช่วงอายุขัยของเขาเนี่ยถึงโดยคร่าวๆประมาณ 80% นะครับซึ่งทางตัวดาราคนนี้เขาต้องการลดความเสี่ยงในการ เป็นมะเร็งเต้านมก็เลยตัดสินใจที่จะ ทำการตัดเต้านมทิ้งโดยที่ยังไม่เป็นเต้านมเพื่อให้ลดโอกาสการเกิดมะเร็งเต้านม ในช่วงอายุขัยของเขา สำหรับฮอร์โมนในร่างกายของคนไข้ที่รับการตัดเต้านมเนี่ยตัวฮอร์โมนเนี่ยอย่างที่อธิบายข้างต้นว่า ฮอร์โมนที่ว่าเนี่ยคือฮอร์โมนเอสโตรเจนในคนที่อยู่ในวัยก่อนหมดประจำเดือนเนี่ย จะถูกสร้างมาจากรังไข่ การตัดเต้านมก็ไม่ได้มีผลกระทบตรงนั้นนะครับ ในส่วนของคนที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนหรือวัยทอง ตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยหลักๆเนี่ยจะไม่ได้สร้างที่รังไข่แล้วแต่จะสร้างจากเนื้อเยื่อไขมันกล้ามเนื้อนะครับตรงนั้นจะมากกว่าซึ่งการตัดเต้านมก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไรตรงนี้ แต่สำหรับที่บริเวณเต้านมเองเนี่ยการตัดไป ส่วนหนึ่งในคนที่มีเต้านมขนาดใหญ่นะครับการตัดไปอาจจะทำให้รู้สึกไม่สะดวกสบายเหมือนเดิมอาจจะทำให้ปวดหลังนะหรือว่าการทรงตัวอาจจะ มีความผิดปกติไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ หรือในคนทั่วๆไปเนี่ยอาจจะทำให้สูญเสียความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับความเสี่ยงนะครับเราก็ต้องย้อนกลับมาดูความเสี่ยงความเสี่ยงบางอย่างก็สามารถ ปรับเปลี่ยนได้ความเสี่ยงบางอย่างก็ปรับเปลี่ยนไม่ได้อย่างเช่นอายุ หรือเพศนะครับ ในส่วนของความเสี่ยงบางอย่างที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างเช่นแอลกอฮอล์นะครับซึ่งเรามีข้อมูลว่าการดื่มแอลกอฮอล์ นะครับเพียง1วันละ1 drink นะครับก็เพราะว่ามีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับการทานปริมาณที่มากขึ้นความเสี่ยงก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันซึ่งตรงนี้เราอาจจะลดปริมาณแอลกอฮอล์ลงนะครับการออกกำลังกายก็จะช่วยลดความเสี่ยงในด้านนี้ลงไปได้ นะครับ ในประเด็นอย่างอื่น นะครับก็ต้องเข้าใจว่าส่วนหนึ่งของมะเร็งเต้านมเนี่ยไม่มีอาการนะครับการที่จะรอให้มีก้อนหรือมีอาการขึ้นมาเนี่ย ตัวระยะก็พัฒนาไปเราต้องการจะตรวจพบรักษาในระยะต้นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีโครงการที่มีการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำโดยคุณหมอนะครับเมื่อคนไข้มาตรวจนะครับเราก็จะทำการตรวจร่างกายรวมทั้งส่งแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์ตามอายุและข้อบ่งชี้ส่วนคนไข้นะครับก็สามารถตรวจด้วยตัวเองได้ทุกเดือนอยู่แล้ว
ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับอาจารย์นายแพทย์มนชัยลีสมบัติไพบูลย์ค่ะภาควิชาศัลยศาสตร์เต้านมและต่อมไร้ท่อภาควิชาศัลยศาสตร์นะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อกี้นี้ฟังกันไปทางนี้สาวๆก็นั่งทำหน้าสยองกันไปนะคะ
<laughs>
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคุณกุ๊กไก่จะไปตรวจแล้วแมมโมแกรม
ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะคือตอนนี้กำลัง
ใช่ค่ะ
มีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตาม
ใช่ค่ะต้องดูแลสุขภาพ
มีโอกาส ใช่ค่ะมีโอกาสเลยนะคะที่จะเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่ามีอาการร่วมอื่นๆได้ด้วย
นะคะ ใช่ค่ะก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนะคะดูแลสุขภาพกายอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกก็คือการออกกำลังนะคะการไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็การสังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายเรานะคะรวมไปถึงต้องระมัดระวังในคุณผู้หญิงที่ใช้ฮอร์โมนด้วยนะคะ
ค่ะ นะคะก็ใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมนะคะก็สามารถมาได้เลยนะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมานะคะเรามีเรื่องราวนะคะ
ค่ะ
inspire เรื่องราวที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ